โอ้เอาไปหอดเถอะบาดนี้ <laughs> เออ ไปเลย ได้หอดฟืนได้หอดฟืน เออยายสิยัง ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ในที่ดินบ้านน้องบ่อน้อยนะคะหรือว่าบ้านโนนสว่างนะ ในโฉนดเนาะโฉนด สิบสองไร่ตรงนี้ เราปลูก ปลูกไม้สักเนาะ ฝั่งนี้เพื่อนบ้านเขาปลูกยูคาเขาได้เงิน แสนกว่านะคะ ในเมื่อสองเดือนที่แล้ว ก็เลยทำให้เกิด <laughs> เกิดอารมณ์ฮึกเหิมเราก็อยากจะปลูกบ้างนะ เราก็อยากปลูกเหมือนเพื่อนบ้านเรา ถึงแล้วโอ้โห กอไผ่ของเรากำลังงามใช่ย่อย อันนี้สระ อันนี้ บ้านนาขนองเนาะ อยู่ใกล้สระเรา บ้านนาขนอง นั้นก็ตรงกันข้ามไปก็บ้านผู้ใหญ่บ้านโนนสว่าง เราไม่ได้ไปเอามาจากดง หรือว่าป่าสงวนนะคะ บ้านบ้านนาขนอง มีบ่อน้ำ บ่อน้ำเจาะไว้ลงซัมเมอร์ดูด ปรากฏว่ามีคนมาขโมยนะมาลัก มาลักเอาซัมเมอร์ ทุกวันนี้โจรมันเยอะ โจรเยอะ เราลงรุ่นหกนิ้วนะ อืม อืม <laughs> นี้ไม้เอามาไว้โดนแล้วนี่ตัดมาไว้ก่อนหน้านี้ ก็ไผ่ ไข่หมด โอ้โห เอากระถางไปปลูก ถูกผักสะแงง ผักสะแงงนา อันนี้ก็คือ บ้านสวนของเราเนาะ นั่นไงถนนดำ ถนนดินดำนั่นไง หลังคาสีแดงบ้านผู้ใหญ่บ้าน น้ำรองไว้ล้างตีนล้างมือ ลองตกแรงๆมาสิ มด ฝนจะตกมดทำรังฮะ ฝั่งโน้นขายถั่ว
สองต้น
เยอะใส่ ว่า
เข้าไปเอา แล้วใส่หัวขนาดเลย
ปานกุจีวะ เพิ่นว่ายังไงพักสักก้อนบ่เพิ่นว่า
ว่าแล้วครับ <laughs> แล้วหูอยู่ว่าสิลงไปเอา
เอา <laughs>
พักก่อน
อืมเฮากับพักสักก้อน กินข้าวกินน้ำฝนตกพอดี พอดีเฮากินข้าวแล้วเฮาจังอันอันเอา เอาไปตั้งลำไว้ใส่ตัวรถคันนี้
ตัวนี้บ่ครับ
อืม เอาโค้งไปหั่น
ยืนยืนนี่แหล้วครับเพราะว่ารถเฮียเพิ่นก็สิลงมาจอดหม้องนี้แล้ว
อืม
เพราะว่าก็ตั้งลำไว้นี่ครับ ไทย
อืม
เพราะว่าผมจะขึ้นทางนี้ทางนี้มันมันดินถมใหม่ที่ที่ลูกกันดันไปถมใหม่นะ
อืม แสดงว่าแม่ต้องเลี้ยวรถไปหั่น
ครับ
อืม
แม่เอาเขามานี่ครับวิทย์เดี๋ยวสิเก็บออกเบิดอันนั้นนะ
จัง จังขับตรงๆมานี่วะติ
ครับ
โอเค
สิเก็บอันขึ้นเบิดเลยอันเอาเสาขึ้นก่อนเลย
<laughs> แล้วว่าสู้ก็เอาไปเบิดบ่ติ <laughs> เยอะ <laughs>
โอ้แต่ค่าเลื่อย
เฮาก็ว่าลูกเฮากันพากันเผาถ่านขายว่าสองคนนั่น
อันค่าเลื่อยกับพวกนี้
เอ้ย
ที่บ้านหน้าดอกไม้เขาเลื่อยกันเม็ดละยี่สิบสี่บาท
ก็หันแลแม่ก็หูจัก <laughs> แม่ก็หูจักราคา
ตะกั้ง ตะกั้งยายเน่าหมู่น่ะเขาเจ้าก็เลื่อยเม็ด
อืม ยี่สิบสี่บาทหั่นแหละว่าติ
เม็ดละยี่สิบสี่บาท
หมดเลยนะหมดเลยทางใต้
ผมก็เลยว่าเอาราคาผมซะเอาราคาหน้าดอกไม้
อืม อืม อืม
ผมว่า
อืม
สามสิบบาทว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังไงนั่นบอกมาโอ้
เว้าโพดเว้าพ่อปานเฮาบ่เคยเลื่อยไม้เลื่อยไหล
ผมก็เลื่อยไม้คือกันเพราะว่าสมัย
อืม หมดมันอยู่ทางใต้อืม
เอาราคาผมซะ
บ่ต้องให้มันขึ้นมาแล้วให้มันอยู่หั่น
เพราะว่าอัน
อืม
ผมเลยบอกไปจังซี่นะแม่เมื่อวานนี่ผมว่าคันผมสิมาเลื่อยก็เลื่อยได้อยู่ดอกแต่ว่า
อืม อืม ยายเราย่านผมเมื่อยย่านบ่ทันการ
ผม ผมบ่อยากเอาเลื่อยข้ามเขตมาผมว่าจั่งซี้นะครับแม่น
อืมลูกลำบากอืมแม่นอยู่ เฮ็ดผู้เดียวมันลำบากเฮามีหลายอันที่ต้องเฮ็ดหั้นนะแม่ก็รู้จักอยู่
ผมก็เลยให้อั่น
ก็ให้ว่าเพิ่นเคยใช้เพิ่นหั้นนะ
บอกคุณยายว่าให้เพิ่นเฮ็ดแม่นแล้วก็แก้แก้ต่างไปจั่งซี้นะ
เคยอาศัย อืม
อืมเอาราคาผมซะผมก็เลยเฮ็ดไม้
อืมพวกผมก็เลื่อยไม้ขายอยู่ติ <laughs> ลูกผลายแนวเฮ็ดเนาะผู้เดียวคนผู้เดียว
โอ้ย อั่นเป็นไห้แต่มื้อวานนี่ อันอ้ายอันนั้น